วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่กับ แมป SG1 นะครับ วันนี้มีการตกแต่งนะครับ มีของขวัญหลายอย่างนะครับ
ไม่โดนซะแล้ว
เปิดไม่ได้สักอย่าง
รอดรอดรอด
ปิดเสียงหน่อย
ขอข้ามไปดูได้ไหม
SG อะไร
ได้แล้วเด้งกลับมาที่เดิม
เลยนะครับ
ไม่ทันหรอแม่ มีคนตายถูก
นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ
แชมป์
เดี๋ยวขอตัดต่อคลิปก่อนไม่ให้ดูรหัสผ่าน ผมใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยปิดเสียงหน่อยถ้าจะมาใกล้เขา
SG คนเลือก
SG1 เป็นแบบ Hunger Game นะครับ มีของตกแต่งครับ แต่ก็ยังไม่มีร้านค้าช็อปอยู่ดี โอ้โห ไอเนี่ยโกง อีโปโกงนะครับ เราจะเล่น SG8 กันนะครับ โอ้โห อีโกง
เกมทีมใช่ไหม
SG1
เกมทีมใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรบอกมา
SG1
เฮ้ย จะบอกไม่บอกเนี่ย
ก็ SG1
คืออะไรล่ะ
ก็ SG1 ไง Hunger Game
คือ
เอาแล้วก็เราต้องหาชุดเกราะเพชรมาใส่เหมือนคนนั้น คนนั้นเป็นเด็กดื้อ เอาละครับ จะเริ่มภายในอีก30 วิแล้วนะครับ หันก้นให้หันไป จับมือกันเป็นชาติ เราจะคอยนั่นนั่นนั่นเอาละครับ จะเริ่มครับ 5 4 3 2 1 0 ตึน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 เปิดกล่องมั่วๆ เอ้า เปิดไม่ได้ครับ ช่างละ ขอวอนขอพรจากฟ้า เอาครับ ได้ของประมาณนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว ใส่ยัด ยัด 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 ถือขวานออกมา วิ่งออกไป ไอ้นี่ไม่มีของครับ เดี๋ยวลงไปตามหน้าเขากัน
ที่ชาร์จไปไหน
จริงอะ
อ๋อ ป๊าป๊า เห็นที่ชาร์จแบตไหม เห็นที่ชาร์จแบตไหม
เอาครับ ไล่ฆ่า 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 เอาละครับเราต้องไปช่วยเพื่อนเราครับ อีเงอะอีสันนั่น เด็กเงอะว่า เฮ้ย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  เฮ้ยไหนบอกอยู่ทีมเดียวกันไงอีเด็กบ้าโอ้ตายเลย โอ้โห
เอาก็เหรียญทุกคนไม่ใช่เหรอ
เอาละครับเราครับไป SG2 ใหม่นะครับคราวนี้อยู่ SG2 โอ้โหแบบนี้โคตรเกลียด จะเกลียดไปถึงไหน เอาละครับเป็นรูปบิกจูวิ่งวิ่งวิ่งเอาไว้ข้างบนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย เงอะ เงอะ เฮ้ย เอาไว้ข้างล่างเนี่ยตามครับ อาจจะ What น่าสงสาร เย้ฮูแล้วใครจะฆ่ามันได้วะเนี่ย
นี่ คนไง
เอาละครับผมเกลียดแบบนี้แบบนี้มันเป็นแบบควายที่สุด เอาแล้วครับมันเป็นแบบควายที่สุดนะครับ ผมว่าผมเลิกถ่ายคลิปดีกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ พอน้องผมไงครับ ต้องมาหาเรื่องเหรอ
ใช่
เอ้ยพิมพ์ผิดทีม เฮ้ยจะขยับอะไรมาตั้งนานเนี่ย
ขยับว่าอะไร
เอาละครับรอนะครับอีก30 วิ ไม่แน่ใจนะว่าอีกกี่วิ5 4 3 2 1 0ดิ่งลงไปสู้สู้ผัดซา โอ้โหโอ้โห เจอของดีครับจัดหนักจัดเต็ม โอ้โหอันนี้ต้องโดให้หมด
โอ้ไม่เอาอาหาร
ไม่มีอาหารเลยครับ
มี ก็ฉันเมื่อกี้ไง
โอ้โห พอน้องผมนะครับบอกว่าให้เอาอาหารครับทำให้ผมเกือบตายครับ ไม่ตายหรอกแต่เกือบตายละจะตายตอนนี้นี่แหละ โอ้โหโอ้โห ท่านผู้ชมเห็นฉากเด็ดไหมครับโคตรเด็ดอะ
เมื่อกี้แบบ
แบบ ตีรัวๆ แพ้แล้ว
มันโปมันโป
พอน้องผมนะครับอยู่ใกล้ๆครับถ้าน้องผมอยู่ใกล้ๆผมจะแพ้ตลอดนะครับ
มันโป
งั้นขออนุญาตตัดต่อคลิปนะครับจะไม่ถ่ายครับ ถ้าน้องผมอยู่ใกล้ๆนะครับ
ไอ้ดิ
ฟาลาลาลาฟาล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 า หิมหิมตาย
ตัวโคตรสบายเลย
นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของ จะพูดไง
คอตดแตก
เป็นคลิปที่ควายหิมพูดนะครับ ประจานลงไปในคลิปเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
เอาละครับต่อกันเลยนะครับในแมปนี้นะครับ
ทำไมไม่เอโปเกมอนกันนะ อยากตายเหรอ
เอาละครับ
ฮะ
เอาละครับ วิ่งไปแล้วนะครับ เปิดกล่องโคตรช้าเลยนะครับ โดโดโด ทำไมเปิดกล่องนะ
ฉันจะฟ้องมาว่าไม่พอ
เอ๊ะเปิดกล่องไม่ได้เอา เปิดกล่องได้แค่นี้ ดีมาก เอ้าแล้วก็มาเปิดได้ เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลย เฮ้ยฉันเห็นชะตากรรมของคนคนนั้นแล้ว หรือจะเป็นชะตากรรมของพวกเรา เฮ้ยอย่ารังแกคนอื่นมันเป็นเด็กนิสัยไม่ดี แกเป็นเด็กนิสัยไม่ดีไม่ได้หมายถึงคนอื่นเลย ไอเด็กเวรตะไล
ว่ามันโบนะตีตั้งหลายรอบ
เอาของมาคืนเดี๋ยวนี้ โอ้โหไอพวกใช้ดาบทองโคตรเกลียดอะ
นี่โมเกียดแก
เอาละครับเจอโปรเอ้ยไม่รู้สิโปรป่ะไม่ก็เน็ตกาก เอาละครับ คลิปนี้อาจจะมีการตัดต่อเยอะไปหน่อยครับก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ
เขาจะแตกตาย
โอ้แล้วครับกลับมาต่อกันเลยนะครับกับ SG นะครับ นะครับ เราเล่นทั้งเกมครับ กับรองเพชรกับรองเพชร ยาฮู เฮ้ย อ้าว อ้าว โอ้ โล เอาละครับเดี๋ยวตัดต่อคลิปไป ตอนกำลังจะเริ่มเกมกันเลยนะครับ เอาละจากรอบเมื่อกี้ยังไม่ทันได้เริ่มคลิปเลยตายแล้ว โอ้ย เป็นอะไรที่แย่มากเลยโผล่มาตายเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เอาละครับถ้าใครอยากรู้ผมเล่น Survivor ไหนนะครับ S V เอ้ย S E R V E R ผมเล่นอยู่ในนี้ครับ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าผมเล่น SG1 นะครับ ผมเล่น sg1.lbsg.net นะครับ รหัส19132นะครับ ต้องหาที่ซ่อน เมื่อก่อนโซนนี้พิมพ์ไทยได้นะแต่เดี๋ยวนี้พิมพ์ไม่ได้ น่าเสียดายอย่างแรง ลูกหูลูกตา ซีซั่นเขียนว่าไง โอ้โหหลอกกันอยู่ว่ะ นึกว่ามือเปล่า เอือตายแล้วนั่น ไม่เคยชนะเลย แล้วจะไปชนะกับเขาได้ไงเนี่ย เราสุดท้ายละ เราสุดท้ายนะ เงอะเงอะตาย เงอะเงอะน่าสงสารเงอะเงอะเงอะ โอ้โหจิกยักกันสงสัยเป็นแฟนกัน ทีม อยากตายรอบนี้สุดท้ายครับ แพ้จนได้ จะแพ้ไหมเนี่ย รอบนี้รอบสุดท้ายครับ ชนะกับเขาดีเนี่ย รอบนี้จะเอาจริงดีไหมหรือไม่ดี ผมเกลียดแมทที่มันมีคนเยอะๆคนมันเอากล่องกันเยอะเกินไป นั่นแหละสิ่งที่ผมเกลียด เอาละจะอวยพรตัวเองว่าแพ้นะ ผมก็มีเอมเมอรัลนี่หว่าทำไมไม่ใช้ เอ้า เอ้า เฮ้ย What? ฮะ บั๊กหรือเปล่า น่าจะบั๊ก เฮ้ย โอ้ย โดนตีจนได้ ผมบอกแล้ว ไอ้ดวงซวยมันขึ้นอยู่กับดวง ได้ของดีก็ชนะ ได้ของไม่ดีก็แพ้ ดวงซวยซวย
น้องยิมครับ ป้าจะพาน้องออกไปบนรถนะลูก
นี่ไง
สอซีคุยหลายตอนดีก่อ
เราต้องยืนจนถึงเดธแมทให้ได้
ตอนดีก่อ สอซีคุยหลายตอนดีก่อพิม โอเค
ฮะ
ครับ
ฮิม
ป้าจะเก็บไว้กับม่าชุดหนึ่งนะลูก
หอฮิม
อือหือ
กินส้มที่ป๊าป๊าประมูลมาจากคนละกีบไป
ทำไมอ่ะ
ป๊าป๊าประมูลมา80,000 บาท
มันก็แค่ส้มธรรมดาไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องประมูลเยอะขนาดนี้
เป็นส้มเหล่าเอี้ยะ
ก็นั่นแหละ อีกประมูลเยอะมากเลยนะ80,000 บาท
ใช่ เป็นส้มที่ทำบุญมา อ่ะเร็ว
โอ้ย
ลูกละ3,366 3,636อ่ะ เขากินสองอันเลยลูกอ่ะ เอาครับ เจียแล้วเฮงเฮงเจียแล้วตัวถังเจียแล้ว โนเกียห่อ เจียแล้วถังตือเขียงเขียง
แพ้แน่นอน อือหือ พวกนั้นมีดาบกันอายืนเฉยรอตาย อายืนเฉยอะ
ฮิม
แปะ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 
ส้มเหล่าเอี้ยลูกฮิมเป็นลูกเหล่าเอี้ย รักเมืองกงฮิมก็กินเข้าไป
แปะ
มันเป็นลูกเหล่ารักเมืองกงลูก
ตาย ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบมากๆกด subscribe ด้วยนะครับ ลาไปนะนะ